สำหรับ Godzilla versus Kong นะครับ กำกับโดยอดัมวิงการ์ด นำแสดงโดยมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะครับ อเล็กซานเดอร์สกากาด ไคลแชนเดอร์ รีเบคก้าฮอลล์ ไบรอันไทรีเฮนรี่ เดเมียนบริซี่ และหนังเรื่องนี้นะครับ จัดจำหน่ายโดย Warner Brother Picture สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ ช่องรีวิวหนังนะครับ กับคลิปนี้ที่ผมจะมารีวิวกับหนังที่นักดูหนังหลายๆคนทั่วทั้งโลกเนี่ยเฝ้ารอคอยนะครับ หลังจากที่มีการเลทการฉายไปหลายเดือนพอสมควร เพราะว่า กระทบกับวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ กับเรื่องนี้นะครับ Godzilla versus Kong ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าทั้ง Godzilla และ Kong เนี่ยของค่ายนี้นะเขาก็ได้ปูเรื่องราว แล้วก็ทำให้เราได้เห็น Easter Egg ตั้งแต่เรื่องคองภาคหนึ่งหรือว่า Godzilla ภาคที่แล้วนะครับ ก็สามารถผูกกันให้มาเชื่อมโยงเพื่อที่จะให้ทั้งสองราชันเนี่ยมาปะทะหรือว่ามาเจอกันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฝันของพวกเราทุกคนเนี่ยก็ได้เป็นจริงกันขึ้นมาแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะเคยเห็น Godzilla versus Kong ในเวอร์ชั่นที่แบบเอ่อเป็นใส่ Special Effect คือเอาคนมาสวมชุดคอง Godzilla สู้สู้สู้กันอะไรอย่างนี้ แต่พอมาในยุคสมัยนี้ครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิก ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าอยากจะกราบทีมทำ ซี จี งามๆว่าโอ้โหเรื่องนี้นี่โคตรเนียนนะอย่างกับมีตัวตนจริงๆกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้เข้าโรงหนังแล้วนะครับ ก็แนะนำเลยว่าไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่เป็นติ่งทั้งพี่ก๊อตและก็พี่คองเนี่ยพลาดด้วยประการทั้งปวง อ่ะก่อนจะฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ หรือหากอยากจะเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่รอคอยกันมานาน ผมเองเนี่ยต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าเป็นติ่งของทั้ง Godzilla แล้วก็เป็นทั้งติ่งของ King Kong นะฮะ คือชอบเรื่องราวแล้วก็หนังของทั้ง King Kong และ Godzilla เนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ เป็นความจำฝังใจมากนะครับ แล้วก็โอ้โหคาดหวังมากกับเรื่องนี้ ซึ่งตอนที่เราดู Kong Skull Island เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเออเป็นหนังที่ตอบโจทย์สนุกดีนะ สนุกเลยนะครับ แล้วก็เป็นการปูเรื่องที่ดีเลยทำให้เรารู้สึกว่า เหงาเหงาไปกับพี่คองเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ชอบ King Kong ในเวอร์ชั่นของปีเตอร์แจ็กสันนะฮะที่เคยทำหนังรีเมค King Kong จริงๆเลยนะฮะเข้าไปในเกาะแบบเวอร์ชั่นปกติเลย ที่ไปค้นพบไปเจอ หลงรักผู้หญิงนะฮะแล้วก็ตายเพราะผู้หญิงอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าพอมาในคองเวอร์ชันนี้เนี่ยบทเรื่องราวมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง ซึ่งพอมาในมุมของ Godzilla นะครับ ตัวผมเองเนี่ยชื่นชอบคือชอบเลยนะ ตั้งแต่ Godzilla ภาคหนึ่งนะครับที่ Warner หยิบมาทำตรงนี้เนี่ยในเวอร์ชันนี้เลย แล้วภาคสองเนี่ยผมก็ชอบมาก King of the Monster เนี่ยคือผมรู้สึกว่า Godzilla ทั้งสองภาคที่ผ่านมามันมีเสน่ห์ฮะมันดุดันแล้วมันดูจริงมากๆมันดูสมจริงมากๆนะครับดูเหมือนแบบว่าเฮ้ย Godzilla สามารถมีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้ได้จริงๆนะฮะคือดูไม่เวอร์เลยนะครับซึ่งคองก็ฉันใดฉันนั้นเช่นเช่นเดียวกันเลยแต่พอมาในเรื่องนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปดูในรอบสื่อมวลชนของ Warner Brothers นะฮะในจอ IMAX โอ้โหได้ที่นั่งก็พอดีเป๊ะนะครับพอดีสายตาสิ่งแรกที่ผมได้ดูและรู้สึกเลยนะฮะโคตรจะฟินนะครับกับฉาก versus การปะทะการ fight กันเนี่ยของ Godzilla กับคองโอ้โหดุเดือดมากบอกเลยนะครับว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาเน้นเหมือนกับว่ามุมมองมุมกล้องต่างๆจังหวะของการต่อสู้เนี่ยเปรียบเหมือนกับว่าเราเนี่ยไปอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ของระหว่างคองกับก็อตจริงๆนะฮะคืออย่าง ใน ก็อตหรือว่าคองนะครับที่ผ่านมานะครับทั้งสามเรื่องนี้เราเหมือนกับว่าเป็นผู้เฝ้ามองอยู่ห่างๆอ่าในความรู้สึกของมุมกล้องจะเป็นแบบนั้นแต่พอมาในเรื่องนี้นะฮะโอ้โหมุมกล้องทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราไปอยู่ใต้การต่อสู้ของไอ้สองตัวนี้จริงๆนะครับคือมุมกล้องนี่โอ้โหแหวกไปมาแหวกมาหมุนไปหมุนมาแล้วต้องกราบงามๆกับ ซี จี อันนี้คือข้อดีมากๆนะครับแล้วก็โอ้โหรู้สึกว่า จริงๆแล้วไม่ต้องไปโฟกัสเนื้อหาอะไรเลย บทของหนังเรื่องนี้เนี่ยผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าค่อนข้างที่จะอ่อนมากคือใครที่เคยดู Skull Island ในเวอร์ชัน King Kong หรือว่าดู King of Monster หรือว่า Godzilla ภาคหนึ่งมาเนี่ยเราจะสัมผัสได้ทันทีว่าไอ้สามเรื่องที่ผมเอ่ยมาเนี่ย เรื่องของบทเนี่ยมีชั้นเชิงแล้วก็มีมิติมากกว่าในภาคนี้นะฮะพอมาใน Godzilla versus Kong เนี่ยเรื่องของบทเนี่ยรู้สึกว่าจะบางมากๆบางมากๆเลยนะครับแล้วว่าไอ้สิ่งที่หลายๆคนเคยคาดการณ์นะเคยคาดการณ์จากตัวอย่างเนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงอ่าผมบอกได้แค่นี้แล้วกันจะพูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะกลายเป็นสปอยนะครับแต่เรื่องบทเนี่ยบางมาก part ของมนุษย์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนนะครับของหนังเรื่องนี้จริงๆในทั้ง Godzilla หนึ่ง สอง และในคองภาคหนึ่งเนี่ย ผมกลับไม่รู้สึกว่ามนุษย์เป็นปัญหากับหนังนะฮะคือผมรู้สึกว่ามัน weight กำลังพอดีเลยแล้วก็ตรรกะเหตุผลอ่ะดูแล้วพอให้น้ำหนักได้ว่าเออมันมีส่วนโยงใยหรือว่าส่วนที่อ่าไปสัมผัสสัมผัสกับตัวเนื้อเรื่องของหนังพอดีแต่กับภาคนี้ฮะ Godzilla versus Kong ผมรู้สึกว่า part ของมนุษย์เนี่ยเป็นจุดอ่อนเป็นปมด้อยของหนังเรื่องนี้จริงๆซึ่งโอ้ไม่มีมนุษย์ก็ยังได้นะฮะคือทำให้เหมือนกับว่าเราตามดูรายการรายการหนึ่งที่ถ่าย ชีวิตของก็อตกับคองเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะดีกว่านี้คือพอมาเป็น part มนุษย์เนี่ยผมดูแล้วผมกลับรู้สึกรำคาญครับรู้สึกรำคาญรู้สึกว่าน้ำหนักตรรกะมันดูเบาบางบางเฉียบมากๆเลยไม่ได้มีมิติหรือชั้นเชิงใดๆทั้งสิ้นนะครับคือไม่ได้ทำให้หนังเรื่องนี้ดีขึ้นนะคือหนังเรื่องนี้นะครับสิ่งเดียวที่ดีเลยคือ Godzilla กับคองจริงๆฮะแล้วซีนการต่อสู้ทุกอย่างเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าเสิร์ฟมาแบบจุใจ สิบ ปีต่อจากนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นภาพอะไรแบบนี้หรือ ยี่สิบ ปีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความดีงามทั้งหมดคือฉากเจอกันของ Godzilla และ King Kong จริงๆนะครับ ในส่วนเรื่องของเส้นเรื่องต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าพอมาในเรื่องนี้เนี่ยมันมีความโอเวอร์เยอะมาก คืออย่างในคองมันเป็นการย้อนอดีตใช่ไหมคองภาคหนึ่งมาเป็นก็อดซิลล่าเป็นยุคปัจจุบันแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ หรือว่าสิ่งใดๆก็ตามที่อยู่ในหนังเนี่ยมันยังเป็นเรื่องปัจจุบันเป็นเทคโนโลยีในปัจจุบันอยู่ แต่พอมาเรื่องนี้ครับโอ้โหเหมือนเราแบบ เหมือนอยู่บนยาน Star Trek อ่ะโอ้โหทะลุทะลวงข้ามมิติอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีอะไรแบบนี้เข้ามานะครับนิดๆจึงทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้นี่มันจะไอข่าวที่บอกมาว่าจะมีการร่วมโปรเจกต์กับ Pacific Rim หรือเปล่าเนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ยดูแล้วค่อนข้างที่จะเป็นไปได้นะครับคือจักรวาลมันก็ลิงก์กันได้เลยนะครับเพราะว่าไอ เนื้อหาตัวหนังหรือว่าเรื่องของโลกของมิติของอะไรอย่างเงี้ยของยานของเทคโนโลยีอ่ะมันเชื่อมลิงก์กันได้นะครับในมุมมองของผมนะคือเอาเป็นว่ามันดู future มากกว่าเหตุการณ์ปัจจุบันจริงๆนะฮะอ่ะนี่ก็คือเรื่องของสิ่งที่ผมรู้สึกในเรื่องของบทนะครับด้านต่อไปคือดารานักแสดงนะครับดารานักแสดงก็เรียกได้ว่ามาตรฐานแล้วกันเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะฮะแต่ว่าจุดอ่อนของ part เนี้ยมันคือบทครับมากกว่าที่กลับกลายเป็นว่ามนุษย์เนี่ยน่ารำคาญนะคือพอเข้าซีนมนุษย์ทีไรมันดูแบบหนังดู drop ไปเลยไม่ต้องมีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องยกรางวัลให้ก็คือคองกับก็อดซิลล่าเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นะฮะในด้านต่อไปก็คือเรื่องของ Visual Effect องค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงเรื่องนี้นะครับเล่าเรื่องอผมคิดว่าเนิบและนิ่งกว่าในใน Godzilla หรือว่าในคองนะฮะคืออย่าง Godzilla หรือคองเนี่ยมีจังหวะ interlude intro นะครับชกแยบอะไรตลอดมีซีนให้เราเห็นสะพรึงแต่ว่าพอมาเรื่องนี้พอเข้า part มนุษย์เนี่ยก็จะเป็นมนุษย์ยาวๆนะครับกว่าจะเข้า part fight กันก็ ก็ใช้เวลาแต่พอ fight กันก็เหมือนกับว่าเขาพยายามทำให้เราเก็บกดนะครับอยากดูภาพ fight เต็มๆพอ fight ทีนึงก็โอ้โหจังหวะดีมันสะใจมีชั้นเชิงเราจะได้เห็นลีลาการต่อสู้ของคองกับก็อดซิลล่าซึ่งนะครับก็อดซิลล่าภาคนี้เนี่ยเหมือนบ้าคลั่งมากฮะแล้วก็โอ้โหเคลื่อนไหวรวดเร็วรุนแรงส่วนคองก็มีชั้นเชิงของการ ทักษะการต่อสู้ที่มีการวางแผนในการคิดได้เห็นได้ชัดมากนะครับว่าคองในเรื่องนี้เนี่ยมันมีการสื่อสารแววตาทุกอย่างมันดูมีความเป็นความรู้สึกกับมนุษย์ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยต้องชื่นชมการออกแบบนะครับทีมภาพแล้วก็ทีมคอมพิวเตอร์กราฟิกทุกอย่างทำออกมาดีเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆนะครับ การตัดต่ออาจจะมีการตัดกระชับฉับไวมุมกล้องเนี่ย บางฉากบางซีนเวลาเห็นก็อดกับ คอง fight เนี่ยอาจจะมึนๆหัวนะผมเข้าใจนะว่าอารมณ์ผู้กำกับเขาอยากให้เราเหมือนกับว่าไปอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ฮะถ้าเกิดว่าผู้กำกับตั้งใจแบบนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าทำสำเร็จนะครับเพราะว่าบางซีนบางฉากมองไม่ทันแล้วมึนจริงๆคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะต้องไปเก็บรายละเอียดรอบสองเป็นต้นไปนะเราน่าจะดูอะไรและเห็นอะไรได้ชัดมากยิ่งขึ้นโอเคนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ Godzilla versus Kong เนี่ยเต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ดเต็มสิบนะครับ ฟังไม่ผิดครับ Godzilla vs Kong เต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ดเต็มสิบ อย่างที่บอกครับจุดอ่อนของหนังเรื่องนี้คือเรื่องของบทนะครับแล้วก็หลายๆอย่างในหนังเนี่ยมันดูมีความเป็นในอนาคตมากกว่านะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนังเสิร์ฟสาย monster แบบล้วนๆเลยคือเอาตรรกะความเป็นจริงออกไปเลยนะฮะคือไอ้ภาคหนึ่งภาคสองของ Godzilla หรือว่าย้อนอดีตไปในของ King Kong เนี่ยที่มันดูจริงจังดูสมจริงดูดูเป็นเรื่องปัจจุบันเนี่ย ภาคนี้คนละแบบฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะดู หนังเรื่องนี้ให้มีความสุขอย่าไปคิดมากเรื่องของบทหนังหรือว่า part ของมนุษย์ให้โฟกัสที่ฉากต่อสู้ของทั้งสองราชันนี้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าหากคาดหวังฉากแอคชั่นของคองกับก็อดซิลล่าเนี่ยจุใจแน่นอนจุใจครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผมเลือกนะจริงๆผมชอบทั้งคู่นะแต่พอมาดูเรื่องนี้ผมในใจผมอะแอบเชียร์คองยังไงก็ไม่รู้นะฮะคือแอบเชียร์คองแทบจะทั้งเรื่องเลยนะครับคือเราก็จะได้เห็น skill ของก็อดซิลล่าแล้วว่าโอ้ตั้งแต่ King of Monster นะว่ามันดุดันมันเวอร์วังมากแต่พอมาภาคนี้เนี่ยโอ้โหมา fight กันมันก็มีทุ่มทับจับหักมีหมดนะฮะสำหรับก็อดซิลล่ากับคองแต่ว่าก็อดซิลล่าภาคนี้ค่อนข้างจะโหดแล้วก็บ้าคลั่งจริงๆส่วนคองก็โอ้โหคิงแล้วก็คองจริงๆฮะเราจะได้เห็นจักรวาลของคองมากขึ้นความเป็นมาต่างๆจะได้เห็นจักรวาลจริงๆว่าโอ้จริงๆแล้วเราเห็นจักรวาลของก็อดซิลล่าในภาคที่แล้วเนี่ยว่ามีเมืองมีอะไรในภาคนี้เราจะได้เห็นนะครับว่าคองก็มีเฉกเช่นเดียวกันโอเคนะครับสำหรับ Godzilla versus Kong นะครับอยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่ฉากการปะทะกันเป็นหลักอย่าไปดูที่เนื้อหาหรือว่า part ของมนุษย์นะครับอาจจะทำให้เสียอารมณ์ได้และแนะนำครับว่าควรจะดูบนจอ IMAX คือหนังสไตล์เนี้ยบล็อกบัสเตอร์ขนาดเนี้ยผมคิดว่าไม่ควรพลาดนะครับนักดูหนังจริงๆนะใครรัก Godzilla และ Kong ไปครับจอ IMAX คุ้มค่าอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมจะไปเก็บเวอร์ชั่นภาคไทยอีกสักรอบนะเพื่อเก็บรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นโดยส่วนตัวชอบครับชอบจริงๆแต่ว่าอาจจะให้คะแนนน้อยไปนิดนึงนะครับอ่ะเพื่อนๆคนไหนดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ให้คะแนนกันเข้ามาได้นะครับชอบไม่ชอบตรงไหนมาคอมเมนต์กับพื้นที่ข้างล่างนี้เพื่อแชร์ความรู้สึกให้คนที่ยังไม่ได้ดูได้ชั่งใจตัดสินใจไปพร้อมกันนะครับส่วนคำพูดผมเนี่ยก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะฮะก็อย่าเอามาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะฮะก็อยากให้ไปดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเอง หนังเรื่องนี้จะมอบประสบการณ์แห่งความเป็นหนัง monster แบบบล็อกบัสเตอร์แบบเต็มเปี่ยมจริงๆ ไม่อยากให้พลาดประสบการณ์แบบนี้ฮะ เพราะว่าหลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นฉากของคองกับก็อดซิลล่ามาเจอกันอย่างนี้ไปอีก สิบ ปีหรือ ร้อย ปีก็เป็นได้ โอเคครับ สุดท้ายก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ